เอ็นคอหรือว่าขยับมันจะเสียวแป๊บๆเหมือนกับไฟช็อตบริเวณตรงเนี้ย
ใช่ปวดขึ้นหัวขึ้นตาเลยอะ แล้วเวลาเรากดโดนนี่มันก็จะช็อตอะ
อืม ช็อตถ้าเราอาการช็อตหรือว่าเสียวแป๊บๆนี่คือระบบของเส้นประสาทแต่ว่ากระดูกคอก็น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ
ใช่
นอนหมอนสูงไหมเนี่ย
สูงไม่ได้ปวด
อ่าตอนนี้อยากให้นอนเป็นหมอนหมอนราบไปมันจะช่วยได้
อ้อ อ้อย
เป็นกล้ามเนื้อ levator เนาะมันจะเป็นอย่างนี้ ปาดกระไปหักซึ่งสะบักจริงๆก็เกิดจากสะบักที่เราทำงานนี่แหละ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยทำให้ฮะเนี้ย
ดึงหูด้วยคุณตุ๊
จะเหลือเหรอ
อ๋อจะมีแหงค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เห็นไหม เรียบร้อย